สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและน้องๆผู้สอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือประจำปีการศึกษา 2563 นะครับ โรงเรียนนายเรือขอชี้แจงการปฏิบัติในวันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคม 2563 ซึ่งเป็นวันรายงานตัวเป็นวันประกาศผลสอบอย่างเป็นทางการดังนี้นะครับในวันที่ 5 กรกฎาคม 63 จะมีการปฏิบัติที่สำคัญอยู่ 5 รายการนะครับเริ่มตั้งแต่การประกาศผลสอบอย่างเป็นทางการ การรายงานตัวการส่งเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมการสอบสุขภาพจิตการรับฟังแนวทางรับราชการของนักเรียนนายเรือโดยผู้ปกครองท่านใดท่านหนึ่งต้องเป็นผู้รับฟังนะครับ และสุดท้ายคือการฟังคำชี้แจงเตรียมการสำหรับการตรวจร่างกาย การสอบพละศึกษา และการสัมภาษณ์ท่วงทีวาจาครับ เวลาอย่างเป็นทางการเราจะเริ่มที่เวลา 08:00 นะครับแต่อย่างไรก็ตามผู้ปกครองสามารถที่จะเดินทางมาที่โรงเรียนนายเรือได้ก่อนเวลาเล็กน้อยนะครับ เมื่อท่านผู้ปกครองเดินทางมาถึงโรงเรียนนายเรือแล้ว ขออนุญาตให้เข้าทางประตูหลักคือประตูใหญ่ที่บก.โรงเรียนที่เดียวเท่านั้นนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่จราจรอำนวยความสะดวก ชี้เส้นทางให้ท่านมาจอดรถบริเวณลานสวนสนามแห่งนี้นะครับ เมื่อท่านผู้ปกครองจอดรถบริเวณลานสวนสนามแห่งนี้เสร็จแล้ว เรียนเชิญท่านผู้ปกครองและน้องๆนะครับ มานั่งพักคอย บริเวณอนุสรณ์เรือหลวงธนบุรีนะครับซึ่งทางโรงเรียนเรือได้จัดพื้นที่จัดเก้าอี้ไว้ให้กับท่านพอถึงเวลา 06:30 นะครับเวลา 06:30 เจ้าหน้าที่ของโรงเรียนนายเรือจะประกาศเรียนเชิญท่านผู้ปกครอง และน้องๆเข้าจุดคัดกรองโรคนะครับโดยท่านผู้ปกครอง จะ ทำการคัดกรองโรค บริเวณกราบซ้ายของอนุสรณ์เรือหลวงธนบุรี ส่วนน้องๆ ผู้สอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารนั้นจะไปจุดคัดกรอง ที่บริเวณหน้าหอประชุมภูติอนันต์นะครับ จุดคัดกรองโรคสำหรับน้องๆ ที่หน้าหอประชุมภูติอนันต์จะมีอยู่ด้วยกัน 3 จุดนะครับเจ้าหน้าที่จะรออำนวยความสะดวกหลังจากที่น้องคัดกรองโรค จบแล้ว กรอกแบบฟอร์มบันทึกประวัติจบแล้ว ให้น้องเดินไปทางซ้ายนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ จ่ายบัตรคิวให้กับน้องๆน้องที่มาก่อนคัดกรองโรคก่อนก็จะได้ลำดับคิวก่อนตั้งแต่ลำดับที่ 1 จนถึงลำดับที่ 803 ซึ่งเป็นจำนวนที่ทางโรงเรียนนายเรือประกาศผลสอบภาควิชาการไปนะครับเมื่อน้องๆรับบัตรคิวจบแล้วนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญน้องๆ กลับไปนั่งพัก ที่บริเวณอนุสรณ์เรือหลวงธนบุรีก่อนนะครับ รอประกาศ ในเวลา 08:00 ต่อไป พอถึงเวลา 08:00 แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่จะประกาศเชิญน้องๆมาแถว บริเวณ ลานสวนน้ำแห่งนี้จะมีเจ้าหน้าที่ชี้แจงจุดยืนโดยน้องๆจะแถวตามลำดับคิวตั้งแต่ลำดับที่ 1 จนถึง 803 นะครับ เมื่อน้องๆยืนเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่จึงจะเชิญแต่ละคน ขึ้นไปยังหอประชุมภูตินันท์เพื่อเข้าสู่การรายงานตัว และการ ส่งหลักฐานต่อไปนั่นหมายความว่าการมายืนณจุดนี้ในเวลา 08:00 นั้น น้องต้องมีเอกสารที่จะยื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ในหอประชุมภูติอนันต์แห่งนี้สถานีที่ 1 คือสถานีรับรายงานตัวนะครับจะแบ่งน้องๆเป็น 3 แถวรายงานตัวคือแถวรายงานตัวที่ 1 แถวรายงานตัวที่ 2 และแถวรายงานตัวที่ 3 โดยจะแบ่งกลุ่มแถวรายงานตัวตามหมายเลขผู้สมัครเพื่อให้น้องๆมีความสะดวกในการรายงานตัว ในขั้นตอนของการรายงานตัวนั้น จะเริ่มต้นจากกรรมการจะขอตรวจบัตรประจำตัวประชาชนและเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับหลังจากนั้นน้องๆจะลงชื่อ รายงานตัวอย่างเป็นทางการทั้งในส่วนของผู้ที่เป็นทหารเรือและเป็นตำรวจน้ำนะครับ น้องจะจ่ายเงิน100 บาทเพื่อการตรวจสอบทางอาชญากรรม น้องจะจ่ายเงิน 1,430 บาท สำหรับการตรวจร่างกายในวันต่อไปนะครับเมื่อเสร็จสิ้นทั้ง4เรื่องนี้จึงจะถือว่า จบในสถานีที่1นะครับ ต่อไปเป็นสถานีที่2นะครับ สถานีที่2คือสถานีในการรับเอกสาร น้องๆต้องเตรียมเอกสารมาให้พร้อมนะครับตามที่พี่ได้ชี้แจงไว้ในเว็บไซต์โรงเรียนนายเรือและเพจ PR นอกจากการส่งเอกสารตามปกติแล้ว น้องๆที่มีสิทธิ์ที่จะรับคะแนนเพิ่มนะครับ ก็ให้มาส่งเอกสารเพิ่มเติมที่โต๊ะตัวสุดท้ายนะครับจะมีเจ้าหน้าที่รอรับ เมื่อน้องส่งเอกสารทั้งสองส่วนแล้ว ถือว่าเสร็จสิ้นในสถานีที่2ก็ขอเชิญน้องๆลงจากหอประชุมด้วยประตูทางด้านซ้ายมือของพี่นะครับ น้องๆจำไว้นะครับว่า ในหอประชุมภูติอนันต์แห่งนี้ ผู้ปกครองไม่ได้ขึ้นมาด้วยนะครับดังนั้นทั้งเรื่องเงิน100 บาท 1,430 บาทเอกสารในการรายงานตัวและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับตัวน้องเองทั่วไปและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการได้คะแนนเพิ่มน้องต้องเตรียมมาตั้งแต่แรกนะครับ กรณีจำเป็นจริงๆเท่านั้นนะครับทางกรรมการและเจ้าหน้าที่จึงจะเรียกหาผู้ปกครองดังนั้นในช่วงระหว่างที่น้องๆรายงานตัวและส่งเอกสารอยู่ในหอประชุมแห่งนี้ก็ขออนุญาตให้ผู้ปกครองท่านรอจนกว่าน้องๆจะกลับไปพบท่านที่อนุสรณ์เรือหลวงธนบุรีนะครับน้องๆครับ พอเสร็จจากการรายงานตัวในช่วงเช้าหอประชุมภูติอนันต์แห่งนี้จะถูกปรับเป็น ห้องสำหรับการทดสอบสุขภาพจิตในช่วงบ่ายนะครับเวลา 12:30 นะครับทางเจ้าหน้าที่ จะประกาศเรียกให้น้องๆมาแถวบริเวณลานสวนสนาม ลำดับแรกน้องจะผ่านการวัดอุณหภูมิอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องคนใดที่อุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์ จะเดินขึ้นมายังหอประชุมเพื่อเข้าห้องสอบ น้องคนใดที่อุณหภูมิเกินเกณฑ์จะมีเจ้าหน้าที่นำไปสอบในห้องพิเศษต่อไปนะครับ ดังนั้นน้องทุกคนที่มารายงานตัว จะได้รับการทดสอบสุขภาพจิตแน่นอนนะครับ พี่เน้นย้ำนะครับ การสอบสุขภาพจิตจะเริ่มเรียกเวลา 12:30 เพื่อเข้าสู่กระบวนการ ดังนั้นแนะนำน้องๆว่า สักเวลาประมาณ 11:30 ก็ควรที่จะทานข้าวกลางวันได้แล้วนะครับ การสอบสุขภาพจิตคาดว่าจะเริ่มที่เวลา 13:00 และน่าจะเสร็จสิ้นในเวลาประมาณ 16:30 สำหรับการปฏิบัติของผู้ปกครองนะครับ ที่สำคัญมีอยู่เรื่องเดียวนะครับ คือการรับฟังคำชี้แจงจากกรมนักเรียนนายเรือรักษาพระองค์และหน่วยราชการที่สำคัญ เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตของนักเรียนเตรียมทหาร การใช้ชีวิตในขณะที่พวกเขาเป็นนักเรียนนายเรือ ตลอดจนแนวทางรับราชการหลังจากนั้นนะครับ จึงขอเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ปกครองตามที่กฎหมายเป็นผู้กำหนดนะครับ เป็นผู้ฟังคำชี้แจงกำหนดฟังคำชี้แจงเวลา 14:00 ณ อาคารเรน10นะครับ ในการปฏิบัติขอให้ท่านผู้ปกครองรออยู่ที่บริเวณอนุสรณ์เรือหลวงธนบุรีแห่งนี้นะครับ เวลา 13:30 จะมีนายทหารจากกรมนักเรียนนายเรือรักษาพระองค์มาพบกับท่าน และจะพาท่านไปยังสถานที่รับฟัง เน้นย้ำนะครับ เวลา 13:30 จะมีเจ้าหน้าที่มีนายทหารปกครองจากกรมนักเรียนนายเรือรักษาพระองค์มาพบและรับท่านไป แนะนำให้ท่านรับประทานอาหารให้เสร็จสิ้นตั้งแต่เวลา 12:30 นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นการทดสอบสุขภาพจิตนะครับ เวลาประมาณ 16:30 จะเป็นการชี้แจงเพื่อเตรียมการสำหรับการสอบรอบ 2 มีอยู่ 2 ส่วนสำคัญด้วยกัน เรื่องแรกคือการตรวจร่างกายโดยทีมแพทย์จากกองทัพเรือ ส่วนที่ 2 คือการทดสอบพละศึกษาทั้ง 8 สถานี และการสัมภาษณ์ท่วงทีวาจา โดยคณะกรรมการสอบรอบ 2 ขอให้น้องๆนะครับ ที่มีข้อสงสัยสอบถามให้มีความชัดเจนในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ และเน้นย้ำนะครับ ในช่วงเวลานี้ไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองขึ้นมาร่วมรับฟังนะครับ ดังนั้นน้องๆจึงต้องฟังด้วยตัวเอง และทำความเข้าใจด้วยตัวเอง งานด้านธุรการต่างๆ เช่นการจัดชุดในการตรวจว่าน้องคนใดต้องตรวจร่างกายวันที่เท่าไหร่ น้องคนใดจะทดสอบพละศึกษาและสัมภาษณ์วันใด น้องจะได้รับทราบในวันดังกล่าวนะครับ ท่านผู้ปกครองและน้องๆครับ โรงเรียนนายเรือได้จัดเตรียมร้านอาหารแบบง่ายๆนะครับสำหรับบริการท่านทั้งมื้อเช้าและมื้อกลางวันนะครับ 2. สำหรับห้องน้ำนะครับ ด้านหลังอนุสรณ์เรือหลวงธนบุรีคืออาคารเรียน 3 ของนักเรียนนายเรือนะครับ ชั้น 2 และชั้น 1 นั้นจะเป็นห้องน้ำสำหรับผู้ปกครอง ฝั่งที่ติด แม่น้ำเจ้าพระยาสำหรับสุภาพบุรุษนะครับ และฝั่งที่ติดกับหอดาราศาสตร์สำหรับสุภาพสตรี ขออนุญาตเน้นย้ำนะครับว่าในวันที่ 5 น้องๆต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมสำหรับการรายงานตัวและส่งเอกสารนะครับ โรงเรียนนายเรือยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองและน้องๆทุกคนครับ